สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาถามเรื่องเงินหนึ่งหมื่นเงินดิจิตอลนะครับ ของพรรคเพื่อไทยนะครับ คนที่อยู่ในเขาในป่านะครับ หมู่บ้านนะครับ รัศมี สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ จะไปใช้ยังไงได้ครับ หรือให้ห่างออกไปจาก ยี่สิบ กิโลเมตรก็ตามนะครับ เจอแต่ภูเขานะครับ ทำยังไงดีครับ อย่างผมนะไม่กังวลหรอกครับ เพราะผมอยู่ในตัวเมือง แวดล้อมไปด้วยทั้งโลตัสทั้งโรบินสัน แต่คนอื่นนะครับ ผมสงสารคนอื่นมากกว่า ช่วยปรับแก้ใหม่ คิดใหม่ได้ไหมครับ แล้วบางคนที่มาทำงานต่างจังหวัดนะครับ อยู่ใกล้ๆพร้อมใช้เลยครับ มีห้างมีพร้อมใช้แล้วครับ แต่ทะเบียนบ้านเขาไม่ได้อยู่นั่น เขาก็ต้องกลับบ้านไปครับ อย่างนี้ก็ก็โอเคอยู่นะครับ แต่คนที่มีทะเบียนบ้านมีพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ แต่สภาพแวดล้อมเขามีแต่ภูเขานะครับ มีทุ่งนา มีไร่ ทำยังไงดีครับ ฝากถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ ช่วยแก้ช่วยวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับ ครับ ขอบคุณครับ